วันนี้น้องเปียงจะพาไปเที่ยวไหนครับผม
ไปน้ำตก
น้ำตกอะไร <laughs> เอา
น้ำตกข้างเรือบางกระไหว
ไม่ใช่น้ำตกสามหลั่นนะครับผม
เอ้า ไม่เป็นไม่รู้
อยู่ทุ่งกะบากะไบนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวทุ่งกระไบ ห้ามเดินใน ระวังสีม เมื่อกี้เกือบเหยียบระเบิดตายไปแล้ว มันถึงกับชีวิตได้นะที่เสร็จ มันจะเกิดจริงเหรอ โอ้ยเสร็จเตี้ยวเต็มอ่ะ
อันนี้เราจะพากันไปดูน้ำตก สามหลั่นนะครับผม
หลังน้ำตกสามหลัง
เป็นหินใช่ไหม
หินบ่ เออหิน
สวยเนาะ
ไหน อู้หิน
ผมคิดว่าลูกไอ้นั่นนะมาฆ่าเฟ่นะเมื่อกี้
เอ้า ถ้า พออมเข้าไปเราก็จะแปลงร่างได้
แม่ดูหิน
โอ้โหอันนี้เป็นป่านะแถวนั่นนะครับผม
ถ้ากินมันจะแปลงร่างไปอยู่ในโรงพยาบาลได้ด้วย แปลงร่างมาอยู่โรงพยาบาล
อันนี้เรากำลังเดินไปนะครับผม
โอ้เรากำลังเดินไป
ว้าว เราจะเห็นอะไรครับผม
ไม่รู้
ได้ยินเสียงอะไรแล้วครับ
ไม่รู้
ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
ไม่รู้ใช้น้ำตก
เสียง น้ำตกเริ่ม
ไหลแรงมากเลย
ฮะ น่าจะไหลแรงนะ
ใช่น่าจะไหลแรง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จัดการเลยปิมโอเคมีใครจะมาหรอก
เฟิร์นมอส
โอ้ โหมันสวยมาก
มันเป็นต้นน้ำเลยด้วยเนี่ย
เหรอ ลงมา
โอ้โหครับ
ว้าว ว้าว
โอ้โห
แรงมากเลย
ใช้น้ำมาหลายเนาะ
อ่ะ ต้นไม้มันนี่เฮ้ยมันเขาตัดออกด้วยเนี่ย
ไหน
เนี่ย แต่ว่ามีต้นไม้อยู่นั่นใครลงไปนั่นจับไหนมันล่มบ่ แม่นบ่ มันล่มบ่
อะไรเหรอ
โอ้ต้นไม้ นี่ครับผม อันนี้เป็นน้ำตกสามหลั่นนะครับผม อยู่อุทยานแห่งชาติ ทุ่งกระบากระไบนะครับผม ผมตั้ง อลังการงานสร้างใช่ไหม โอ้ เดี๋ยว
แล้วไปจะไปเล่นน้ำกับพ่อก่อน
โอ้โห ระวังลื่น ระวังลื่น ตะไคร่น้ำเยอะอะ โอ้ โอ้ เย็นชื่นใจ
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
โอ้ เต็ม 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 มีปลาดุกตาย โอ้ย โอ้โหพี่น้อง ว้าว สุดยอดครับผม อันนี้เป็นอุทยานน้ำตกนะครับผม น้ำตกสามหลั่นนะครับผม คือแหล่งท่องเที่ยวนี่จะเปิดช่วง จะเปิดให้เที่ยวเดือนต้นปลายปีนะครับผม ปลายปีนะครับผม ต้นเดือน น่าจะเป็นต้นเดือนธันวาหรือพฤศจิกานะครับผม โอ้โห เนี่ย อันนี้เป็นน้ำตกสามหลั่นนะครับผม แต่เวลาเข้ามาที่นี่ก็ต้องขอใบอนุญาตเข้ามาก่อนนะครับผม ถ้าไม่มาต้องขออย่างเดียวนะครับผม ช่วงนี้รอ มันเป็นอันนั้นเยอะมากครับผม ต้องเดิน มันลื่นนะครับผม ตะไคร่น้ำเยอะ เนื่องจากไม่มีใครมาเล่น นะครับ เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของทุ่งกะบาลกะไบนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะมี ก็จะให้เป็น โอ้ จะพูดยังไงต่อ ครับผม โอ้ จุดนี้ก็เป็นจุดล่างแต่ผมไม่ได้ลงไปอ่ะ ลงไปยากครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นข้างล่างของน้ำตกอันนั่นนะครับผม น้ำตกสามหลั่นนะครับผม นี่ผมกำลังย่างขึ้นไปนะครับ โอ้ ดอกไม้ มันจะมีดอกไม้หินงามครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่น แล้วก็บ่ค่อยมีอันคนมาเที่ยวปานใดครับผม เงียบ เป็นส่วนตัวหลายครับผม ที่ขึ้นทางใดนะครับผม โอ้ ขึ้นยาก ขึ้นบ่ได้ โอ้ เกือบตาย เกือบขึ้นบ่ได้ อันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผม คนจะมาไหน นี่ครับผม โอ้โห บรรยากาศในงามขนาดนี้ นี่ครับผม พี่น้องครับผม มือครับ อันนี้เป็น น้ำตกอัน สามหลั่นนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับผม